รายได้หลักแสนไม่ต้องเอาหน้าออกกล้อง ไอเดียแรกนะครับ ช่องนี้สร้างรายได้ไปโดยประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท ซึ่งช่องนี้นะครับเขามี เจ็ดสิบเจ็ด วิดีโอนะครับ วิดีโอส่วนใหญ่จะเป็นสตอรี่สั้นๆ เกี่ยวกับแมวครับ เดี๋ยวจะลองเลือกมาให้ดูสักหนึ่งวิดีโอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นไอเดีย คลิปที่ไวรัลนะครับ ก็จะสูงถึง สี่สิบ ล้านวิวเลยนะ จะมีอยู่ สอง คลิป เดี๋ยวจะเลือกคลิปนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยครับ เปิดคลิปมานะครับ ก็ดึงดูดอารมณ์ของคนดูแล้ว เพราะว่าแมวจะผอมใช่ไหมครับ คนดูก็จะสงสารแล้วก็หยุดดูต่อ แล้วก็เป็นสตอรี่นะครับ สั้นๆ ดูมาตรงนี้นะครับ ก็น่าจะพอเดาๆได้ว่าน่าจะเป็นแนวเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ แล้วมีเพื่อนๆ เนี่ยครับ เล่นกับอารมณ์ก็จะมีการโดนบูลลี่อะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้คลิปนี้เป็นไวรัลนะ แล้วก็มีเอ่อฉากที่บอกว่าออกกำลังกายอ่าเพิ่มน้ำหนักนะครับ เปลี่ยนนี่ครับหุ่นดีอะไรแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นไวรัลเลย นี่เป็นไอเดียแรกนะครับ ก็คือทำสตอรี่สั้นๆแบบนี้นะครับ ไอเดียที่สองนะครับ ช่องนี้สร้างรายได้ไปประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนครับ มาดูตัวอย่างก็จะเป็นแนวแนวการ์ตูนแอนิเมชันนะ ภาพสวยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด วิดีโอนะครับ ก็จะเป็นแนวอย่างนี้ครับ เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าเกี่ยวกับศาสนานะครับ นี่นะครับ ภาพก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีคลิปยาวหลายคลิปเหมือนกันนะ มี ยี่สิบ นาที มีประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ หลายๆคลิปก็ดันขึ้นหลักล้านวิวด้วยกัน ซึ่งทุกวันนี้นะครับ เราก็สามารถทำการ์ตูนแอนิเมชันแบบนี้ได้นะครับ เราจะใช้ AI อย่าง ChatGPT ในการเอ่อเรียบเรียงเนื้อเรื่องให้กับเรานะ พอเราได้เนื้อเรื่องแล้วนะครับ เราก็คิดตัวละครนะครับ เป็น character ของเรานะ แล้วจะให้มันดำเนินเรื่องยังไงนะครับ เราก็สามารถใช้ ChatGPT ในการช่วยเราคิดได้ แล้วก็สร้างภาพก็มี AI หลายตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Midjourney อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถสร้างรูปภาพให้กับเรานะครับ เราแค่พิมพ์ข้อความนะครับ ว่าเราต้องการรูปแบบไหนนะครับ ก็จะได้รูปภาพแบบนั้นมาเลยนะ ซึ่งผมได้นำเสนอไว้ในช่องแล้วนะครับ ก็ไปตามดูคลิปที่ผมเจนรูปภาพให้ดู ส่วนเรื่องเสียงเราก็ไม่ต้องพากย์เองเลยนะครับ ก็จะมี AI หลากหลายตัวด้วยกันนะ ที่จะพากย์เสียงตัวการ์ตูนให้กับเรา ทุกวันนี้มันก็มี AI ที่เอ่อ lip sync ได้ด้วย ซึ่งจริงๆผมทำให้ดูไว้ในช่องนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มันจะมีคลิปนี้ครับที่ผมลองเอ่อ lip sync ตัวการ์ตูนนะครับ โดยที่เรานั่งพูดเองเลย เราสามารถเปลี่ยนเสียงได้ให้ตัวการ์ตูนพูดตามเราได้นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้นะครับ
เมื่อคืนผมตื่นตอนตีสามลุกไปเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงแปลกๆในห้องน้ำพอ
เห็นไหมครับ เวลาเราพูดอ่ะ ตัวละครมันจะขยับปากตามเราเลยนะครับ เรากระพริบตาเราขยับท่าทางตัวละครก็ขยับตามนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ง่ายมากเลยนะ
ผมเดินเข้าไปไฟมันก็เปิดเอง ผมคน
เห็นไหมครับ เราก็สามารถทำการ์ตูนแอนิเมชันได้ไม่ยากเลย หรือว่าจะไม่มานั่งพากย์เองก็ได้นะ เราจะ lip sync เลยก็ได้ มันจะมีคลิปที่ผมอะ lip sync ให้ดูนะครับ คลิปเนี้ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู
แก้เถียงกันกับเพื่อนในห้อง กลุ่มเพื่อนกระซิบคุยกันว่าจะบอกครูดีไหม ครูเดินเข้ามาในห้องเรียน ครูเรียกแก้วออกมาหน้าห้องเรียน
อารมณ์โกรธมีได้แต่
เห็นไหมครับ ผมก็เอาตัวการ์ตูนตัวนี้ไป lip sync โดยใช้เสียงจาก เอ ไอ นะครับ ไม่ได้พากย์เอง
เราต้องควบคุมมันนะคะนักเรียน หากปล่อยให้ความโกรธครอบงำจะทำร้ายทั้งคนอื่นและตัวเราเองนะคะ
นี่ครับ เป็นแบบ การ์ตูนแนวแรงบันดาลใจ แนว สอนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แนวให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยนะทำออกมาเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน
แก้วเถียงกันกับเพื่อนในห้อง
ทุกวันนี้นะครับเราเห็นไหม เราสามารถใช้ เอ ไอ ทำภาพให้กับเราได้เลย แล้วก็คง character เดิมได้ด้วยเนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะมีความแบบคง character เดิมชุดเดิมอะไรแบบนี้ หรือถ้าใครอ่ะไม่ชอบแบบแนวการ์ตูนนะ ผมก็จะเออผมได้มีการลองทำ ไปหนึ่งคลิปให้ดูนะ คลิปที่เอ่อลองทำเป็นคนดูบ้าง แล้วก็นำมา lip sync นะครับเนี่ยครับใครไม่เคยดูคลิปนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะเนี่ยที่ผมแบบได้ลองทำนะ
ใช่ที่มันลูกรักอะไรพ่อก็เอ็นดู แม้ว่าพ่อจะตายไปแล้วก็ยังทิ้งมรดกไว้ให้มากกว่าผมอีก แกอย่าคิดอย่างนั้นเลยต้น เพราะสุดท้ายพอพี่ตายไปแล้วมรดกทั้งหมดก็
คือตัวละครในนี้ผมก็ gen จาก เอ ไอ นะครับ พิมพ์คำสั่งไปเลยว่าเราต้องการหน้าตาแบบไหน เราต้องการเสื้อผ้าแบบไหนนะครับ แล้วก็เอาตัวละครตัวนั้นแหละมาขยับ ท่าทางนะครับ มาขยับปากตามที่เราต้องการนะครับ เสียงก็เป็น เอ ไอ ทำนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องผีนะครับ เรื่องลี้ลับนะ เพราะว่าคุณจะมีไอเดียว่าคุณจะดำเนินเรื่องยังไงอยากจะทำ แนวไหนนะครับ อันนี้ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีไอเดียแนวเรื่องเล่าตรง หรือว่าจะเน้นเป็นคลิปสั้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันจะมีหลากหลายไอเดียด้วยกัน หรือว่าจะเป็นแนวเรื่องเล่าประวัติศาสตร์นะ ผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้ให้ดูด้วย ก็ลองไปตามดูตัวอย่างนะครับ ก็มีนำเสนออยู่นะ ลองไปดูนะครับ เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ ในการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันไม่ยากเลย ซึ่งถ้าเป็นแนวการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ ผมจะมี ตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่แปะไว้บนเว็บไซต์นะครับ ที่เป็นนิทานจาก เอ ไอ เพราะว่าผมจะชื่นชอบในการทำนิทานมากๆเลยนะครับ แล้วนี่ก็ให้ เอ ไอ สร้างภาพออกมาให้นะครับ แล้วก็ lip sync นะครับ ตามสคริปต์ที่เราต้องการจะดำเนินเรื่องนะ
In a forest shrouded in mystery, a young adventurer takes his first step into the unknown.
เห็นไหมครับ ก็จะ เป็นแนวเล่าเรื่อง ภาพก็ค่อนข้างสวยนะครับ
I've never seen anything like this before.
เห็นไหมครับ
Are you here to guide me?
ปากก็จะขยับตามไปเลย
Patience, young one, the wisdom of the forest takes root in stillness.
The forest holds secrets beyond what
ตัวนี้ก็จะ เป็น แนวแบบแฟนตาซีนะ ผมต้องการให้เด็กแบบท่องไปในป่าตอน เอ่อยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็ไปเจอสิ่งมหัศจรรย์มากมายอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวแฟนตาซี ก็ไปตามดูได้นะสำหรับใครที่แบบชื่นชอบนิทานสำหรับใครที่ชื่นชอบนิทานก็จะมาสายเดียวกับผมเลยนะ ไอเดียถัดไปนะครับ ช่องนี้รายได้โดยประมาณนะครับ สองหมื่น บาทต่อเดือน ก็จะ ก็อาจจะเป็นแนวทางที่อาจจะมีคนชอบนะครับ เนี่ยแนวเอ่อเล่าเรื่องศาสนานะครับ แนวเล่าเรื่องต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนา นี่แบบนี้นะครับ แนวคิดแรงบันดาลใจ mindset อะไรแบบนี้เห็นไหมครับ ช่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวเล่าเรื่องนะ ให้ข้อคิดต่างๆ ที่นำศาสนามาเล่านะครับ ใครชื่นชอบก็ดูช่องนี้เป็นแรงบันดาลใจได้นะครับ ช่องนี้ก็มี หนึ่งร้อยสิบหก คลิปด้วยกัน จริงๆ ถ้าใครสนใจคอร์สเรียนของผมนะครับ ก็จะมีสอน เอ ไอ หลายตัวด้วยกันนะครับ ให้คุณได้สร้าง ให้คุณได้ปูพื้นฐานตั้งแต่ไม่มีความรู้เรื่อง เอ ไอ เลยนะครับ ไม่เก่ง เอ ไอ ไม่เก่งภาษานะครับ สามารถเรียนได้นะครับ ไม่เก่งเทคโนโลยีก็เรียนได้นะครับ เรียนซ้ำได้ตลอดไม่มีหมดอายุนะครับ สอบถามผมได้ด้วยผ่านไลน์เลยนะครับ คอร์สนี้จะครอบคลุมเนื้อหาเรื่องของ เอ ไอ นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดต เอ ไอ ใหม่ๆเข้าไปนะ เพราะว่า เอ ไอ ยุคนี้มันอัปเดตบ่อยใช่ไหมครับ เราก็จะต้องมีการอัปเดตเข้าไป ก็จะเน้นในการทำนิทานเลยนะครับ แต่ว่าคุณก็สามารถต่อยอดนะครับ สร้างคลิปอื่นๆได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าจะมีเนื้อหาเสริมที่พาทำคลิปอื่นๆ อย่างเช่น เรื่องเล่าผีอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีหลายไอเดียด้วยกันให้ภายในคอร์สนี้ก็ถือว่าเป็นคอร์สที่ครบมากๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่ ก็สามารถมาอ่านรายละเอียดในเว็บไซต์และลงทะเบียนเรียนได้เลยนะครับ รองรับทุกการชำระเงินเลยนะครับ ช่องต่อไปนะครับนี่ครับ ก็สร้างรายได้ ห้าหมื่น กว่าบาทต่อเดือนนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นแนวเล่าเรื่องเช่นเดียวกันนะ เป็นแนวสยองขวัญ นี่นะครับ ใครที่ชื่นชอบการทำเรื่องเล่าสยองขวัญนะครับ เหมาะมากๆเลย เนี่ยเนื้อหาเราสามารถใช้ เอ ไอ แต่งแล้วก็ ใช้ เอ ไอ สร้างภาพแบบนี้ให้กับเรานะ ก็สามารถนำมาเล่าเรื่องสยองขวัญ ของสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันสำหรับไอเดียไอเดียถัดไปนะครับ ช่วงนี้สร้างรายได้ เก้าหมื่น บาทต่อเดือนเลยนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบสรุปหนังสือนะครับ ให้ไอเดียให้แนวคิดเกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับสุขภาพอะไรแบบนี้นะครับ ใครชื่นชอบแนวความรู้ทำช่องแบบนี้ก็ดีเลยนะครับ เราสามารถทำเป็นแอนิเมชันจาก เอ ไอ นะครับ มาประกอบการเล่าเรื่องของเราแบบนี้ได้นะครับเนี่ยครับก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการสร้างคลิปสร้างรายได้ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็จะให้เคล็ดลับสำหรับมือใหม่ในการเริ่มต้นนะ ถ้าให้แนะนำนะครับ ก็เลือกหัวข้อที่คุณสนใจ แล้วก็คุณพอมีความรู้นะครับ ไม่ต้องมากหรอก เล็กน้อยก็ ก็ดีแล้วครับ เพียงพอต่อการเริ่มต้น เพราะว่ามันจะทำให้คุณ สนุกและอยู่กับมันได้อย่างยาวนานครับ คุณจะสามารถทำมันได้อย่างสม่ำเสมอ อาจจะทำคลิปยาวอาทิตย์ละหนึ่งคลิปอะไรเงี้ย หรือคลิปสั้นวันละหนึ่งคลิปอะไรแบบนี้นะครับ มันจะสามารถทำให้คุณทำได้อย่างสม่ำเสมอ และการที่คุณทำสม่ำเสมอตรงนี้แหละ มันจะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ครับ เรื่องของการเขียนสคริปต์นะครับ เราใช้ เอ ไอ ChatGPT นะครับ หรือ เอ ไอ ตัวอื่นๆในการช่วยเขียนสคริปต์เรียบเรียงสคริปต์ให้กับเรานะครับ ส่วน เอ ไอ สร้างรูปภาพก็มีหลายตัวด้วยกันนะครับ ส่วนตัวผมก็จะใช้เป็น Midjourney นะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่นำมาแชร์นำมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจไอเดียไหนเป็นพิเศษลองคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับ มาพูดคุยกัน อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับ ก็ทำให้สม่ำเสมอทำให้ต่อเนื่องนะครับ อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้บางทีมันอาจจะยังไม่สำเร็จนะครับ ลงไป ยอดวิวอาจจะเป็นศูนย์เป็นสิบเป็นร้อยนะครับ ก็อย่าไปสนใจนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องสนใจมากที่สุดก็คือการลงมือทำของคุณนะครับ ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ นั่นแหละครับ มันจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นไอเดียนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทุกคนนะครับ ใครคิดว่าไอเดียนี้ดีนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆมาพูดคุยกันต่อไปนะครับ